สวัสดีครับ ตามที่ได้มีพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎร และคณะกรรมการการเลือกตั้งได้กำหนดให้มีการเลือกตั้งในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ขอเรียนว่าคนไทยทุกคนไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไทยหรืออยู่ในต่างแดน สามารถเลือกตั้งได้นะครับ มีสิทธิเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญ จึงขอเชิญชวนให้คนไทยทุกคนใช้สิทธิดังกล่าวนะครับ เพื่อท่านสามารถร่วมกำหนดอนาคตของประเทศครับ สำหรับขั้นตอนนั้นวิดีทัศน์นี้จะให้ข้อมูลกับท่านนะครับว่าวิธีการดำเนินการนั้นจะเป็นอย่างไร เชิญครับ
เริ่มจากการเข้าสู่เว็บไซต์ london dot thai embassy dot org หลังจากนั้นนะคะ ก็เลือกหัวข้อการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักร หรือว่าจะเลื่อนลงมาในหน้าหลักของเว็บไซต์ก็ได้นะคะ เพื่อจะเข้าไปยังหน้าประกาศเชิญชวนลงทะเบียนเลือกตั้งนอกราชอาณาจักร กดลิงก์เข้าสู่หน้าการลงทะเบียนเลือกตั้งตามที่เห็นอยู่ในหน้าจอในขณะนี้เลยนะคะ เมื่อกดลิงก์เข้ามาแล้ว เริ่มจากการใส่บัตรประจำตัวประชาชน